สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับสวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้อง ฝนตกใส่ใหม่ๆครับก็ หน้าฝนก็มีงานทำนะครับ วันนี้อยู่กับหน้างาน mu4902 นะพี่น้อง กับ ford 640 ของเสียเมือดนะครับ วันนี้มา2คันนะครับ เสียธงปั่นนะพี่น้องวันนี้ MU49 ครับ เสียมืดยกล่องตามนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ต้องดราม่านะครับว่า หญ้าลุกๆไถผ่าน3แล้วทำไมไม่ตีผ่าน7ต่อก็ ปั่นเอาเลยครับตามเจ้าของที่ครับ ปั่นแล้วก็ยกล่องตามเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นสูตรใหม่นะพี่น้อง ทำตามเจ้าของที่ครับ ให้ปั่นก็ปั่นครับให้ยกล่องก็ยกล่องครับกับเสียมืดครับวันนี้2คันครับ ตามสภาพหน้างานนะครับดูทีครับหญ้า ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หญ้าก็ ถือว่าเขียวชอุ่มเลยครับ แต่ว่าก็ปั่นลงอยู่นะครับ ก็ยกล่องตามนะครับวันนี้ออกงานแพ็คคู่นะครับมากัน2คันครับ เป็นงานเร่งด่วนนะพี่น้อง ฝนตกใส่ เมื่อวานนะครับฝนตกใส่ครับ ฝนตกใส่ตอนกลางคืนครับวันนี้ก็มายกล่องนะครับเป็นงาน เร่งรีบนะพี่น้องเร่งรีบครับใช้คำว่าเร่งรีบนะครับ เพราะว่าเจ้าของที่ก็รอไม่ไหวแล้วนะพี่น้อง เดือน นี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ฝนตกเยอะนะครับแต่ว่าต้อง ทำนะพี่น้องไม่ทำก็ไม่ได้ครับเพราะว่า มันถือว่า ปลูกช้าแล้วนะครับ ต้องทำครับ ตามสภาพหน้างานครับ ตามคำสั่งนะพี่น้อง ให้ไถก็ไถให้ปั่นก็ปั่นครับ อันนี้ให้ปั่นครับ ปั่นแล้วก็ยกล่องตามครับ พวกผมมารับจ้างนะครับ ให้ทำแบบไหนก็ทำตามคำสั่งครับ วันนี้ก็มารับจ้างครับ รถไถออกมาใหม่ๆก็เยอะนะพี่น้องปีนี้ก็ แถวบ้านท่านไม่รู้ว่ามีไหมเหมือนบ้านผมครับบ้านผมตัดราคากัน อุตลุดเลยนะครับปีนี้ครับ ตัดราคากันครับ ปีที่ผ่านมาก็350ครับแต่ว่าปีนี้รถออกมาใหม่ๆ300ก็ยังมีครับเยอะแยะเลยครับ ก็ตามสภาพหน้างานพี่น้อง mu 4902ครับเสียธงครับ มากับเสียมืด6640ครับ คลิปนี้ก็ไม่ดราม่านะพี่น้องเพราะว่าหน้าฝนครับ หน้าฝนก็จะออกสภาพแบบ เหนียวๆนะพี่น้องปั่นก็ แบบนี้แหละพี่น้องดูเลยครับ ตามสภาพหน้างานครับ ไม่พูดมากนะครับตามสภาพหน้างานครับ งานรีบเร่งนะพี่น้องรีบเร่งครับ หน้าฝนรถไถส่วนใหญ่ได้จอดนะครับแต่ว่าทีมงานนี้ไม่ได้จอดครับ งานเร่งรีบครับ จัดตามเจ้าของที่ครับเพราะว่ามันก็ ช้าแล้วนะครับ เพื่อนปลูกจนใหญ่หมดแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าแปลงนี้ยังไม่ได้ปลูกครับ เพราะว่าก็ฝนดีนะพี่น้องปีนี้ฝนดีครับ ก็เลย จัดตามคำขอเลยนะครับ คลิปนี้ก็ของดราม่านะพี่น้อง จัดเลยครับ ลอตเตอรี่ปัน เสียธงปันเสียมืดยกตามเลยครับ ทำตามคำขอครับ ขอมายังไงเราจัดให้ได้อย่างนั้นครับ หน้าฝนครับก็ออกตามสภาพหน้างานแบบนี้เลยพี่น้อง พี่น้องจะรู้กันครับหน้าฝนส่วนใหญ่รถไถได้จอดนะครับ แต่ว่าทีมงานของเสียมืดมีงานทำนะครับ ถือว่า เป็นงานที่หน้าฝนก็ ดีแล้วพี่น้อง รถส่วนใหญ่ก็ได้จอดรถทีมงานนี้ได้ทำงานก็ถือว่า คุ้มค่าแล้วครับ ต้องทำให้เสร็จนะพี่น้อง ถ้าไม่เสร็จวันนี้เดี๋ยวฝนตกมาใส่ก็ น่าจะทำไม่ได้นะครับ ทำไปด้วยร้องโอไปด้วยครับเสียธงครับ ตามสภาพหน้างานนะพี่น้อง ทำไปด้วยหัวเราะไปด้วยครับ ร้องไปด้วยครับเพราะว่าหน้าฝนนะพี่น้อง ออกสภาพตามหน้างานแล้วครับ ถ้าทำไม่เสร็จวันนี้ฝนตกมาใส่พรุ่งนี้ก็ทำไม่ได้อีกนะครับ ต้องรีบทำให้มันเสร็จครับ ภายในระยะวันนี้เลยครับ ถ้าทำไม่เสร็จพรุ่งนี้ฝนตกมาใส่หรือตอนกลางคืนฝนตกมาใส่ก็หมดสิทธิ์นะครับ แต่ว่าถ้ายกร่องเสร็จวันนี้ฝนตกมาใส่ตอนกลางคืนพรุ่งนี้ก็ปลูกได้ครับ เป็นงานรีบเร่งครับ10 กว่าไร่ครับ ไม่รู้ว่าจะทำทันไหมครับ พี่น้องก็ดูดีครับ ฝนก็ เจาะคิวมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมาไหมครับ แต่ว่าผมว่าไม่พลาดนะครับเพราะว่ามันหน้าฝนครับ ถ้าฝนมาก็เป็นอันว่าจบเกมนะพี่น้อง ถ้าฝนมาก็เป็นอันว่าจบเกมครับ เป็นงานรีบเร่งครับ ส่วนใหญ่ก็ทำกัน350แล้วครับปีที่ผ่านมาครับปีนี้ก็ บางท่านก็ตัดราคากัน300นะครับ แต่ว่าก็ ถามว่าทำ300หรือ350เหรียญไหมครับ ก็พอเหลืออยู่นะครับค่าน้ำมูกน้ำมันก็ถือว่าประหยัดดีนะครับ สำหรับฟอร์ดเสียมืดและ คูโบต้าเสียธงครับ โอ้พี่น้องดูดิ ฐานก็ติดนะครับดูดิครับ ฐานยกล่อง ติดเลยนะครับหมุนเลยครับ ดินติดเลยครับติดฐานครับ โอ้สภาพหน้างานหน้าฝนก็ออกแบบ ลำบากแบบนี้แล้วครับ ไม่ทำก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าคำสั่งมาแล้วบอกว่าต้องทำครับ จัดตามคำขอเลยครับ ผมเห็นเสียธงทำงานไหนก็ไม่ร้องนะครับแต่ว่าทำงานนี้ร้องด้วยนะครับ ร้องโอเลยครับ งานรีบเร่งครับวันนี้ต้องเสร็จครับ ไม่เสร็จทำไม่ได้ครับถ้าฝนมาครับ ต้องเสร็จนะครับ โอ้หญ้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะพี่น้อง โอ้ถือว่าปั่นได้ละเอียดอยู่นะ ผมว่า สำหรับหน้างานที่ มีวัชพืชเยอะๆแบบนี้ครับ ก็ถือว่าปั่นได้ละเอียดดีอยู่ครับ ทำงานหน้านี้ก็ต้องทำใจนะพี่น้อง อัตราการกินน้ำมูกน้ำมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ โอ้หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปเสียมืดมานานนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube และเพจครับ ที่คอมเมนต์ ให้กำลังใจกันตลอดเรื่อยมาครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ